นี่สัญญาณเป็นยังไงบ้าง
อ่าวันนี้ได้มาครั้งครั้งแรก
อ่า มาศาลใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็คืออ่าจะมีการนัดไกล่เกลี่ยในครั้งหน้า เพราะว่าวันนี้น้องน่าจะติดภารกิจเลยมาไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่องนัดไกล่เกลี่ยกันค่ะ ถ้าสมมติว่าไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวหรือว่ายังไงเนี่ยอาจจะต้องนัดสืบพยานกันอีกทีหนึ่ง
อืมอันนี้
ตอนนี้ในมุมมองของเจนนี่เราเรามองไว้ยังไงบ้างทิศทางของเราที่เราจะเจรจากับน้อง
ตอนนี้พอเราท้องอ่ะเราอยากจบด้วยดีที่สุด
อืม อืม
นะคะ เราก็มี การคิดในใจแล้วว่าเราจะไกล่เกลี่ยออกมายังไงให้เราทั้งคู่เนี่ยจบกันด้วยดี แล้วก็จะได้ต่างคนต่างทำงาน
อืม
และหนูก็จะได้แบบอยู่กับลูกไม่ต้องเครียดมากนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเหมือนมาศาลอะไรเงี้ยมันก็ต้องแอบเครียดเนาะ
อืม อืม
เราก็ไม่อยากแบบมีคดีอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีผู้ใหญ่มาช่วยแบบเป็นคนกลางคุยให้ได้มีอะไรคุยกันนอกรอบก่อนหน้านี้ไหมคะ
อ่าค่ะ
อืมบางทีหนูก็ confirm ไม่ได้นะคะว่าท่านผู้ใหญ่ที่เขาบอกเขาช่วยหรือว่าเขาคุยกันเนี่ยไปในทิศทางไหนเพราะว่าเราไม่ได้ยินกับหูไม่ได้เห็นกับตานะคะจริงๆอยากอยากเจอน้อง
อืม อืม อืม
เป็น
มากกว่า
มากกว่าเพราะว่าการคุยตรงอย่างเงี้ยมันน่าจะง่ายกว่า
อืม
อืม
สำหรับเราสองคน
ถ้าเราคุยกับน้องเอง
ค่ะ
อืมอย่างที่เขาเรียกร้องไปจำนวนเงินสามล้านอะไรอย่างเงี้ยเรา
สามล้านอะไรเงี้ย
อืม
ทำยังไงคะ
จ่ายได้ตามนี้
ถ้าสามล้านหนูมองว่าอาจจะยังเยอะไปค่ะอาจจะต้องขอลดลงมาให้มันเป็นเรทที่พอดีสำหรับทุกฝ่ายเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม อืม เรามี
เหมือนตัวน้องลิลลี่ที่ร้องหลักเนี่ยก็ไม่ได้ถึงสามล้านเหมือนกัน
อืม
อาจจะต้องขอความเห็นใจตรงนี้ว่าทำยังไงให้เราแบบว่าต่างคนต่างพอดีซึ่งกันและกันแล้วก็ให้จบด้วยดีค่ะ
อืม อย่างเรามีตัวเลขไว้ในใจแล้วไหมคะว่าจะได้เท่าไหร่
ก็มีค่ะก็ก็หลักล้านเหมือนกันแต่ว่าก็
อืมหนึ่งล้านตามเจตนาที่เราเคยบอกก่อนหน้านี้ไหม
ก็ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูวันไกล่เกลี่ยว่าทางน้องจะออกมาแบบไหน
อย่างวันนี้ได้คุยกับ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราจะจะไม่ลบ เอ็ม วี ใช่ไหมตามที่เขามีข้อเสนอมาด้วย
เรื่องลบ เอ็ม วี อะค่ะจริงๆทางเจนนี่เองเนี่ยไม่ติดนะเพราะว่าเราไม่ได้อยากมีปัญหาแต่ว่าเนื่องจากในเพลงอะค่ะมีสปอนเซอร์สามตัวซึ่งเราเนี่ยโทรหาสปอนเซอร์แล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาไม่ยอมเลย
อืม
อืม
<laughs> เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาว่าเราต้องมาลบเพลงทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
ใช่
ก็จะมีปัญหา
ซึ่งมันมัน
เพราะว่าในเพลงจะมีสินค้าสามตัวถ้าใครดู
ตรงนั้น
เอ็ม วี บ่อยๆก็จะเห็นอยู่
อ๋อมันจะติดมันมันจะติดตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
โดยโดยตามสัญญาคือมันยึดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าต้องเป็นการเผยแพร่
ต้องอยู่
ใช่ค่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แจ้งกับทางสปอนเซอร์ว่าพี่เดี๋ยวจะต้องลบนะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่ได้อยู่ในสัญญา
ใช่ เพราะตอนนั้นเราก็มือใหม่เนาะทำอะไรก็ไม่ได้มีสัญญาอยู่แล้ว
อืม
อืมสำหรับ
อืมแล้วอย่างอย่างวันนี้ที่ที่ได้คุยกับทางคู่กรณีอะค่ะทางต้นทางตัวแทนเขาว่ายังไงบ้าง
สะ
ก็ทางตัวแทนก็เดี๋ยวเอาเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันไกล่เกลี่ยอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึง
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เพราะอยากให้เราแบบว่าจบทั้งคู่แล้วก็อยากให้พอดีกับทั้งคู่ที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมามันก็นานมาแล้วด้วยแล้วต่อไป
อืม อืมอืม
พอมันพอมันมีลูกอะพี่นึกออกไหมมันก็แบบเราอยาก
โฟกัสที่
อยากให้ตัวเองแบบว่าสดใสขึ้นสบายใจขึ้นไม่ต้องมาขึ้นศาลไม่ต้องมีปัญหากับใครอย่างเงี้ยค่ะ
สบายสุดอืม
อย่างวันที่นัดไก่เกลี่ยอีกครั้งคือประมาณวันที่เท่าไหร่
เดือนกุมภาพันธ์ค่ะต้นเดือน
อืม
อืมคือเหมือนเราก็เบาลงเหมือนกันนะจากตอนแรกที่แบบเราก็เหมือน
อื
มันหลายอย่างค่ะพี่ก็เห็นว่าแทบไม่ได้พักเลยสำหรับปีที่ผ่านมา
อืม
อืมอืม
<laughs> แล้วพอเหมือนเรารู้สึกว่าพอเราเบาลงแล้วบอกกับว่าเราแต่งงานมีลูกอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะต้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวให้มากกว่านี้
เออ
และบอกกับว่าเราก็ฟังเนาะคนรอบข้างเตือนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราผิดจริงหรือว่าเราไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวค่ะ
อืม
คิดว่ากุมภาปีหน้าทุกอย่างจบเลยไหมคะ
อืม จะจบไหมอยากให้จบ
ขอให้จบค่ะ <laughs> สาธุก็ต้องก็ต้องอยู่ที่ฝั่งน้องด้วยค่ะก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึง
อืม อืม อื
อืมจริงตอนนี้มุมมองชีวิตเราเปลี่ยนมาตั้งแต่เรามีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าดูเหมือนเจนนี่ทิศทางเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิม
ม เออพอมีน้องมา
ค่ะด้วยความที่เจออะไรมาเยอะมากนะคะแล้วเราก็ตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเข้ามาใหม่ๆนะจุดๆนี้มันก็ยากสำหรับการปรับตัวแต่ว่าตอนนี้หนูก็เริ่มรู้แล้วว่าเราควรจะวางตัวยังไงควรจะทำยังไงในการสร้างผลงานต่อไปทำสัญญาแบบไหน
อืม
อืม
พูดคุยกับสื่อยังไงหรือว่าเวลาไลฟ์สดเวลาทำงานนะคะต้องเบาลงยังไงแบบบางทีเมื่อก่อนมันอาจจะแรงไปนิดนึง
อืมอืมอืมแต่น้องๆก็ยังให้ความไว้วางใจในการที่จะมาอยู่ในค่ายเราตลอด
ค่ะ ก็ดีใจค่ะอันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกดีใจที่ทุกคนยังอยากอยากที่จะมาสมัครค่ายเพลงของเรานะคะซึ่งเรื่องค่ายเพลงเนี่ยยังยืนยันที่จะทำต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าจะถามว่ามันจะมีเรื่องผิดพลาดอีกไหมกลัวไหมเงี้ยเราตอบไม่ได้แต่จะทำให้ดีที่สุด
อืม อืม
จะเริ่มกลับมาทำเต็มรูปแบบ
ปีหน้าค่ะต้น
อืม
อืม
ปี
อืม
กลับมา
ตอนนี้คือ
เต็มรูปแบบเพราะว่าตอนนี้ตึกตึกบริษัทก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
เต็ม อืม
อันนี้คือที่นู่นใช่ไหมหรือว่า
ที่นครศรีธรรมราชค่ะ